ตอนนี้นะครับมาถึงแล้วนะครับภูเก้าหลักนะครับ ถึงภูเก้าหลักแล้ว โอ้ รถไทยเยอะมาก รถนี่รถไทย <laughs> มาจากไหนครับนี่ ไทยใช่ไหมครับ
จ้ะ
โอ้เห็นเห็นรถมาเยอะเลย
สามสิบกว่าคัน
สามสิบกว่าคัน โอ้ มีมีกิจกรรมอะไรครับ
อ๋อ ก็ปาคาราวานมาเที่ยว
อ๋อคาราวานมาเที่ยว
อ่าเข้ามา มาเวียงจันทน์
ครับ
แล้วก็มาวังเวียง
อืม
เมืองเฟือง แล้วก็มานี่
ครับ
พรุ่งนี้จะเข้าหลวงหลวงพระบาง
เข้าหลวงพระบาง อ๋อ ก็อีกไม่ไกลครับหลวงพระบางนะ <laughs> ผมก็เพิ่งขับรถมอเตอร์ไซค์มาครับ ครับ อ้อมจากเวียงจันทร์ไปทางจังหวัดน่าน เออจังหวัดเลยครับ
เลยนี่จะไปเข้าน่าน
อ๋อ
จะไปเข้าห้วยโขง
ครับ อ่ะ โอ้ โอ้กลิ่นหอมมากเลย อันนี้เป็นที่ขายของระหว่าง ทาระหว่างอ่าจุดพักรถเนาะ สวัสดีครับ อ๋อ ยังครับ เดี๋ยวเที่ยวก่อน <laughs> เมื่อกี้มีน้องถาม สวัสดีครับ เอาอะไรไหมครับนะครับ โอ้ โอ้ ถึงจะมีแดดแต่ก็ยังยังเย็นนะครับ ลมพัดเย็นมาก แดดไม่ใช่ปัญหาที่นี่นะครับ อากาศเย็น อันนู้น น่าจะเป็นหินสไลด์ โอ้ นี่ครับ ยอด ภูเก้าหลักนะครับ ว้าว เนี่ย คาราวานรถไถมาเยอะมาก สามสิบกว่าคันนะครับ
รถอันวีโก้ข่อยกันมานี่ไว้เอาอันเอียโซโลด โอ้กำลัง ยับ
มามามาไทยรวมไทยรวม
แนวอยากให้ขึ้นมันก็บ่ขึ้น
โอ้เนี่ย มีป้ายฮอดแล้วภูเก้า อะไรจุดชมวิวภูเก้าหลักนะครับ
เออ ลงมาแล้ว
ดีกว่าเพราะว่ามันไม่ไม่ได้ย้อนแสง
คนเยอะมากวันนี้เพราะว่ามีคาราวานมาเนาะ มีคาราวานรถ จากไทยมานะครับเยอะสามสิบคันคนก็เลยเยอะเนาะ โอ้ อ๋อ นี่ อันนั้นเป็นถนนนะครับ เป็นเส้นถนน โอ้ดูบิ๊กไบค์ สปป.ลาวก็มี โอ้ คือมาที่นี่ นั่งตากแดด สบายเลยนะไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ โอ้ มันช่วงช่วงมีหมอกน่าจะสวยเนาะ
ปกติมีหมอกแต่ว่า
ปกติมีหมอก
ฝุ่นมีแต่ฝุ่น
อ๋อ ปกติมีหมอกนะแต่ว่าช่วงนี้ เป็นฝุ่นนะครับหรือว่าอาจจะมาตอนเช้ากว่านี้เนาะ ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะถ้า ถ้าเราจะไปหลวงพระบางนะครับ ถ้ามาเส้นนี้นะก็ก็อย่าลืมแวะกันนะครับ เส้นนี้ก็ไปหลวงพระบาง ไปหลวงพระบางไปชัยบุรีฮะ
เคยดูว่าบินอยู่นี่ล่ะแล้วอะไร
อ๋อ บินได้ปะ
ไหน
เนี่ยสามสิบกว่าคันน่ะคาราวานเขามาเที่ยว
ของไทยเขามา
ถามเมื่อกี้เนี่ย มาเป็นคาราวานสามสิบกว่าคัน
รถยนต์นะ
ครับ ตัวพ่อคนยังหลายมั้ยนี่ หลายครับ ดูครับ โอ้ หลายใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ฮอดแล้ว จุดชมวิวภูเก้าหลัก โอเคเดี๋ยวเดินทางต่อนะครับ